ฉลองครบรอบ 15 ปี Dancouga Nova
上手上手ガッチンガッチン。
ゼロと一だけの世界を暴けダンクが罪と罰の境界線に立つ Dancouga Nova。
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ 15 ปีดันคูก้าในปีนี้นั้น ผมเลยจะพามารู้จักกับเรื่องราวของ Dancouga Nova นะครับ หนึ่งในซีรีส์ซูเปอร์โรบอทที่ออกอากาศในปี 2007 นะฮะ ก็โดยเรื่องราวของดันคูก้านั้นจะเป็นยังไง ก็เชิญทุกท่านไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ Dancouga Nova ฉายครั้งแรกในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี 2007 จนถึงวันที่ 3 พฤษภาคมในปี 2007 เช่นกัน และเคยฉายในไทยทางช่อง True Spark Jump ในชื่อ Dancouga Nova ในปี 2552 กำกับโดยมาซามิ โอบาริ ผู้เป็นทั้งผู้กำกับและคนออกแบบเมค่าในเรื่อง ซึ่งในตอนนั้นมีผลงานอื่นๆได้แก่ โชจูคิชิน ดันคูก้าในปี 1985 กราเวียนในปี 2002 และกราเวียนสวายในปี 2004 และหลังจากที่กำกับเรื่อง Dancouga Nova หลังจากนั้นหลายปีโอบาริก็มีผลงานเด่นๆออกมาได้แก่ Super Robot War OG The Inspector ในปี 2010 อย่างไรก็ตามถึงจะมีชื่อดันคูก้าเหมือนกัน แต่โนวาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับดันคูก้าภาคแรกแม้แต่น้อย อาจจะเรียกว่า Dancouga Nova เป็นเหมือนภาค reboot ของดันคูก้าภาคแรกซะมากกว่าก็ได้ Dancouga Nova ลง Super Robot War ครั้งแรกในเกม Super Robot War L และตามมาด้วย Super Robot War Z2 ใน Super Robot War Z2 โอบาริถึงกับทำท่าคู่ให้กับตัวดันคูก้าแม็กกอตและไฟนอลดันคูก้า แต่พอเกม Super Robot War Z3 ออก ทีมงานดันตัดพวกชิโนบุออกไป ทำให้ในภาค Super Robot War Z3 นั้นไม่มีท่าคู่ระหว่างแม็กกอตและไฟนอลดันคูก้า
目に物見せてやるぜ。愛の心にて。
悪しき空間を断つ。ダンクーケン。
ダンクーケン。やってやるぜ。うわ
ダンクー。
ー、総合剣。やるじゃねえか。
そっちこそ。
ถึงในอนิเมะจะไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกันเลย แต่ในเกม Super Robot Wars Z2 ก็ถูกเขียนให้ Dancouga Nova เป็นหุ่นที่ได้แบบมาจากดันคูก้าตัวแรก ที่โลกมิติบิดเบือนจนโลกของภาคแรกมารวมกับโลก ของภาค Super Robot Wars Z2 นั่นเอง อย่างไรก็ตามถึงจะมีแซมแมนโผล่มาในเรื่อง แต่ก็ไม่ได้มีการยืนยันอะไรว่าโลกของ Dancouga Nova เป็นโลกเดียวกับกาเวียนไหม อาจจะแค่ cameo มาเฉยๆก็ได้ ฉากปรากฏตัวของอาไดกันใน OP ของ Dancouga Nova ได้ reference มาจากฉากปรากฏตัวใน OP ของ Blackwing ใน Dancouga Opening 2 และนี่ก็คือเรื่องราวของ Dancouga Nova นะครับ ถ้าเกิดว่าในคลิปนี้มีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านใต้ได้นะครับ ก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เย่